คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel เลขนี้เกลี้ยงแผงตั้งแต่วันแรกงวด หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เซียนหวยสุโขทัยถามหาเลขเด็ดขณะที่พ่อค้าหวยบอกเลขมงคลไม่พลาดโดนเหมาเกลี้ยงแผงไปเสี่ยงโชคงวด หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บรรยากาศบริเวณแผงขายลอตเตอรี่ที่ตลาดสวรรคโลกตำบลเมืองสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยเป็นไปอย่างคึกคักครับมีบรรดานักเสี่ยงโชคออกมาซื้อหาลอตเตอรี่เลขเด็ดกันอย่างไม่ขาดสายโดยเฉพาะเลขมงคล หนึ่งสาม รวมทั้งเลขดังคือ ห้าเก้าเก้าห้า ทำให้แผงขายลอตเตอรี่วันนี้บรรดานักเสี่ยงโชคคอหวยมาเลือกซื้อลอตเตอรี่ตามแผงต่างๆตลอดทั้งวันครับทางด้านเฮียกบอายุ สี่สิบสาม ปีพ่อค้าขายลอตเตอรี่ริมถนนศรีชัชนาลัยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีบรรดานักเสี่ยงโชคออกมาหาซื้อลอตเตอรี่เลขมงคลไม่ขาดสายคือเลข หนึ่งสาม และ แปดเก้า และเลขกลับ สามหนึ่ง และ เก้าแปด และเลขดังอีกเลขก็คือ ห้าเก้า และ เก้าห้า แต่ต้องผิดหวังเนื่องจากเลขดังกล่าวได้ถูกกวานซื้อหมดตั้งแต่นำลอตเตอรี่มาวางขายวันแรกแล้วครับเลขเกลี้ยงแผงครับท่านผู้ชมครับตั้งแต่วันแรกที่นำมาวางแผงนะครับได้แก่ หนึ่งสาม แปดเก้า ถ้าเป็นตัวกลับก็ สามหนึ่ง แล้วก็ เก้าแปด ครับแล้วก็อีกเลขดังครับ ห้าเก้าเก้าห้า นะครับท่านผู้ชมก็ใช้เป็นแนวทางได้นะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับแอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมท่านจงโชคดีมีชัย ทุกๆคนกันเลยนะครับวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกสาม ทุกๆท่านครับรักท่านครับขอบคุณครับ